จารย์ครับลอกกาบอ้อยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
ถ้าพูดถึงข้อดีข้อเสียเนี่ย ต้องคุยกันยาว คือจริงๆแล้วเนี่ยการลอกกาบอ้อยเนี่ยมันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียเยอะมากเลย เพราะว่าเอานี่เราพูดถึงข้อดีก่อนเนาะ
ครับ
ข้อดีเลยว่าหนึ่งเลยการลอกกาบเนี่ยบางคนลอกกาบไม่เป็นก็เลยบอกว่ามันยุ่งยาก ถ้าลอกกาบผมแนะนำเลยครับให้อยู่ประมาณสัก5 เดือน6 เดือนไปแล้วค่อยลอก หรือ 6 เดือนกำลังดี
ครับ
อันนี้อ้อยเราอายุ6 เดือนเนาะ
ครับ
6 เดือนนั้นกำลังดี เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยกาบอ้อยมีประโยชน์มากหนึ่งช่วงแรกเนี่ยมันขึ้นมา อาศัยว่าถ้าเราไปแลกช่วงแรกไม่ดีเพราะว่าหนึ่งใบมันยังไม่เพฉลาดสองกำลังเพฉลาด อ้อยที่มันสังเคราะห์แสงได้ต้องอาศัยต้องช่วงเพฉลาดนะพอเพฉลาดปุ๊บมันสังเคราะห์แสงดีสองพอมันเริ่มแห้งแล้วก็อย่าเพิ่งลอก เพราะว่ามันต้องอาศัยก่อนและอย่างที่สามเลยว่า มันช่วยเรื่องแสงช่วงประมาณ1 ถึง 4 เดือนน่ะมันเป็นช่วงที่ไม่ต้องผ่าแล้ง
ครับ
ผ่าแล้งผ่าหนาวแม้กระทั่งเราบางคนอาจจะถึงขั้นแบบกำจัดวัชพืชกาบนี่แหละมันจะช่วยทำให้น้ำยาสารกำจัดวัชพืชไม่ถึงลำต้น
ครับ
ทำให้รอด และที่สำคัญคือช่วงแล้งเนาะแสงแดดหรือว่าความแล้งมันจะช่วยได้เยอะนะพออ้อยมันโตมาปุ๊บมันก็คือเข้าสู่เดือนที่5ที่6นะ ก็จะเข้าสู่ประมาณต้นฝนพอดีนะ
ครับ
บางที่ฝนตกมากตกน้อยนะถือว่าต้นฝนอย่างตอนนี้เข้าสู่แบบฝนเต็มๆละ
ครับ
เราสามารถลอกได้ละประมาณ6 เดือนเห็นไหม6 เดือนนะการลอกหนึ่งเป็นการเช็คเลยว่า
ครับ
หนึ่งลำต้นสมบูรณ์ไหม สองเป็นการกำจัดพวกแมลงพวก ตัวร้ายเลยคือพวกเพี้ยแป้งอ้อยของพี่หมายเนี่ยมันก็มีโรคมาอยู่แล้วนะบวกกับโรคเก่าของเก่าบวกของใหม่มาปุ๊บมันก็จะเข้าไปตรงนี้มันแห้งพอฝนอยู่หลายวันปุ๊บมันเกิดความชื้นความชื้นข้างบนร้อนข้างล่างชื้นเกิดอะไรครับเกิดเชื้อราทำให้เชื้อราตรงนี้โตไวมากนะโตไวมากปุ๊บเราก็ดูเห็นไหมปุ๊บเห็นไหมนี่ครับจริงไหมเนี่ยนะ นี่คือเพี้ยแป้งเนี่ยเพี้ยแป้งเพราะเพี้ยแป้งกินเสร็จปุ๊บขี้ขี้เสร็จปุ๊บใครเป็นคนนำพาขี้
โอ้ยนี่ไงหยดเห็นเลย
ก็คือฝนตกมาไล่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 มาลงมาไหนลงไปตรงนี้และทีเนี้ย ไอ้นี้ไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะมันมีแสงมันมีระบบมันมีความสมบูรณ์อันนี้คือหนอนหลานแข็งแรงกว่าครับแข็งแรงกว่าแม่นะอันนี้หลานไม่ใช่แม่แต่ปัญหาคือคนที่มากับแม่หรือแม่ที่อยู่ข้างในกอ ที่อยู่ในกอเห็นไหมนี่คืออ้อย เมื่อผ่านไปเมื่อประมาณสัก2 เดือนที่แล้วนี่คือความหวังของพี่หมายแต่วันนี้ความหวังของพี่หมายโดนทำลายนะปุ๊บปุ๊บป่วยป่วยป่วยไม่มีแสงป่วยเห็นไหมก็จะกลายเป็นไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ นี่เห็นไหมเพี้ยแป้งมากินก่อนเลยกินปุ๊บนะขี้นะขี้ปุ๊บเนี่ยลงเป็นโรคเน่าคอดิน นะโรคเน่าคอดินหรือเรียกภาษาวิชาการเขาเรียกโรคเน่าคออ้อยนะมันก็คือเน่าคอดินแล้วแต่จะเรียกนะแต่เป็นโรคเดียวกันนะเกิดจากเชื้อราตัวนี้นะกาบแห้งนะหรือเราเรียกกาบแห้งอะไรไหมกาบแห้งไหมเรา แห้งจนเปื่อยนะเนี่ยอันนี้ก็เนี่ยไหมเนี่ย ไม่ตายค่ะไม่ตายแต่ตายแน่นอนนะนี่ขนาดเป็นลำนี้ยังโดนไหมนี่มันดูดขนาดนี้เลยไหมเนี่ยเพี้ยแป้งสุดท้ายเป็นอย่างนี้เลยแล้วเป็นอย่างนี้เป็นไงเนี่ยนี่เพี้ยแป้งเนี่ยเพี้ยแป้งนะพวกเพี้ยแป้งเนี่ยที่มันแฝงมากับลำอ้อยเนี่ยนะถ้าเราไม่ลอกเนี่ยไม่กำจัดเนี่ยกว่าจะรู้อีกทีโอ้โห ดูดซับอ้อยไปละทำให้อ้อยเราเนี่ยเสียหาย จากอ้อยลำใหญ่ๆก็จะเป็นซีดเซียวเหมือนของพ่อใหญ่หมาย
ครับ
ดังนั้นต้องลอกเพื่อกำจัดและทำลายแมลงพวกตระกูลปากดูดทั้งหลายโดยเฉพาะเพี้ยแป้งเนาะ พอมันโดนแสงปุ๊บเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันสู้แสงไม่ไหว
ครับ
เนาะและประกอบกับไอ้แมลงพวกเนี้ยมันมีศัตรูทางธรรมชาติอยู่แล้วพวกแตนเวียนต่อนะพวกแมลงพวกเนี้ยมันก็จะมากินเป็นอาหาร ดังนั้นทำไงครับต้องทิ้งตัวลงข้างล่าง
ครับ
ขึ้นมาข้างบนไม่ได้เพราะแสงสองศัตรูธรรมชาตินะ หนึ่งกำจัดพวกแมลงนะสองทำให้อ้อยเราอะอ้อยพอเจอแสง อ้อยเจอแสงอ้อยแรกๆคือจะเป็นอย่างนี้นะยังไม่เจอแสงจะขาวโบ๊ะอย่างนี้
ครับ
และสักพักมันเริ่มขึ้นนวลขึ้นนวลแล้วไหมจะขึ้นอย่างนี้
แบบนี้แบบลำนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ จะให้อ้อยแข็งแรงทำให้แมกนีเซียมนะ ทำให้แสง ถ้าไม่มีแสงแมกไม่ทำงานพอแมกไม่ทำงานแคลเซียมก็ไม่ทำงานเพราะไอ้แคลเซียมเนี่ยมันจะทำให้แมกวิ่งขึ้นนะวิ่งขึ้น ทำให้ใบเพฉลาดเร็ว
ครับ
นะ ทำให้พวกแมกนีเซียมแคลเซียมทำงานได้ดีนะการสังเคราะห์แสงซิงค์ในการที่จะ แตกยอดอะนะก็จะทำงานนะซิงค์ก็ทำให้การแตกยอดได้ดีขึ้นทำให้ธาตุอาหารนะทำงานได้ดีขึ้นเพราะต้องอาศัยแสง
ครับ ครับ
บางคนคิดว่าข้างบนอย่างเดียวข้างล่างก็สำคัญเพราะว่าพืชเนี่ยมันเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะใบเลี้ยงเดี่ยวตัวเนี้ยมันจะทำให้ดูดซับได้เร็วขึ้นเนาะนี่คือแสงนะ
ครับ
ผู้การคะแล้วเราจะรู้ระดับได้ยังไงคะว่าเราจะเลาะถึงแค่ระดับไหน
คืออย่างนี้ครับมันจะมีช่วงจังหวะของมันอยู่ว่าอย่างเงี้ยเห็นไหม
สำหรับพี่น้องมือใหม่ค่ะ
มันจะมีอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับนี่ จะมีรอย
มันจะมีรอยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเริ่มใบนี่มันเริ่มแก่ละแล้วก็มันเริ่มเหลืองๆอย่างเงี้ยฮะเราก็สามารถออกได้เลยนะอย่างเงี้ยเราออก
อ๋อ คือสังเกตเลยนะคะ
ใช่แล้วมันก็ลอกง่ายง่าย
อย่างถ้าเขียวอย่างนี้ไม่มีรอย
ไม่ต้องครับเห็นไหมไม่มีไม่เหลืองเลย
ขอให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งได้ไหมคะผู้การมีไหมคะที่เรายังไม่ได้เลาะ
ใช่
นี่ไหมครับ
ได้
นี่
อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้อยู่
อ๋อไหนๆเกษตรเอกเดี๋ยวนะขอดู
เนี่ยสองลำเนี่ย
แอดมินมาดูเห็นไหม
ค่ะกำลังดู
มันจะเหลืองกาบมันจะมันเหลืองอย่างนี้แหละนะ มันจะไม่เหลืองเหลืองเงี้ยแล้วเอาออกได้เลย
ตรงข้อพับนี่นะคะ
นะมันจะง่าย
อ๋อ
ถ้ากาบเขียวอย่างนี้ มันจะแน่นแล้วมัน
ก็คือเขาไม่พร้อม
ยัง ใช่แต่ตอนนี้มันยังทำงานได้อยู่มันยังสังเคราะห์แสงดูดซับอาหารแล้วก็เป็นกระทะได้ให้เราแต่ถ้ามันเริ่มเหลืองๆอย่างเงี้ยอย่างตัว
อ่า
ขอบ
เนี้ยเห็นไหม ขอบมันเริ่มเหลืองละขอบเห็นไหม
อ่าเนี่ยเกษตรเอกออกนะคะ
มันก็จะออก นะ แล้วทีนี้พอเจอแสงปุ๊บลำมันก็จะขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้นและทีนี้ยังไม่พอครับอันนี้แค่ลำต้นอ้อยเรื่องการโตเรื่องโรคเรื่องแมลงแต่ที่เราได้รับผลทางอ้อมและทางตรงคือหนึ่งนี่ครับ วัชพืชเห็นไหมฮะ หญ้าพวกนี้
อืม
นะใบแคบใบกว้างต่างๆเนี่ย ไอ้พวกนี้จะโตได้ต้องอาศัยแสงเหมือนกันเพราะมันคือพืชตระกูลเดียวกันนะใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนะใบกว้างใบแคบเหมือนกันก็คือพืชนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้า อ้อยเนี่ย นะแค่นี้มันก็แทบจะไม่โตละเพราะแย่งแสงกันแต่วันดีคืนดีเราลอกกาบแล้วเราเอาใบเนี่ยนะมาคุมอย่างเงี้ยมาคุมอย่างเงี้ยมันทำให้อะไรครับเป็นการคุมวัชพืชทำให้มันไม่ตายเลยพี่น้องนะแต่มันไม่โต มันไม่ตายไม่โตสุดท้ายมันป่วย
ครับ
สุดท้ายมันป่วยสุดท้ายท้ายสุดมันก็จะยุบต้นตายไปในที่สุดเพราะไอ้พวกเนี้ยมันมีอายุหญ้านะเต็มที่ไม่เกิน6 เดือนพอมันเริ่มอายุเยอะมันก็จะต้องหยุดโตสุดท้ายมันตายในที่สุดต้นไม้ไม่โตก็คือต้นไม้รอวันตายนะหลักการง่ายๆและพอมันตายปุ๊บนี่ครับ ใบอ้อยเหล่านี้นะมันก็จะค่อยๆเหลืองแล้วเราใช้ควิกกับพัดฉีดพ่นไปนะฮะฉีดพ่นไปใบมันก็จะเริ่มเหี่ยวแห้งเร็วขึ้นสุดท้ายย่อยสลายพอย่อยสลายเป็นไงครับเป็นอาหาร กลับมาเป็นปุ๋ยให้กับอ้อยอีกทีนึงนะ
ครับ
กลับมาเป็นอ้อยอีกทีและไฮไลท์มากกว่านั้นคือจุลินทรีย์ท้องถิ่นนี่จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะที่อยู่ดินนะต่อให้ดินไม่ดีแค่ไหนก็มีจุลินทรีย์
ครับ
นะดินดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่กฎของจุลินทรีย์ถ้ากฎของจุลินทรีย์51ต่อ49ถ้า51เป็นจุลินทรีย์เป็นดี ในอนาคตจาก49มันจะกลายเป็น48 47 10ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยลามไปเรื่อยแต่ถ้า จุลินทรีย์ตัวลบเป็น51 ตัวดี49มันจะเริ่มลามไปเรื่อย
ครับ
เรื่อยเรื่อยสุดท้ายดินเราก็จะเน่าก็จะเสียในที่สุดดังนั้นตรงนี้เป็นการฟื้นฟูดินและที่สำคัญอ้อยชอบอะไรครับชอบความชุ่มชื้น
ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นอ้อยชอบความชุ่มชื้นเนี่ยดังนั้น เราเป็นการคุมหน้าดินนะคุมหน้าดินพอคุมหน้าดินปุ๊บเนี่ยดินมันก็จะกลับมาดีขึ้นดีขึ้นและอ้อยก็ได้รับผลอานิสงส์โดยตรงคือความชุ่มชื้นและพอเราตัดอ้อยไปปุ๊บเนี่ย มันเหมือนว่าเราทำงานจบละพอเราตัดอ้อยปุ๊บ อ้อยเราก็จะคุมจากใบเลยคราวนี้ปัญหาเรื่องหญ้าเรื่องแมลงเรื่องอะไรต่างๆก็จะไม่มีนี่คือปัญหาระยะยาวนี่คือเราทำระยะยาว
ครับ
และที่สำคัญครับ อ้อยของเราก็จะเป็นอ้อยที่เป็นคุณภาพ คนงานมาเห็นว่าอย่างเงี้ยโอ้โหมันน่าตัดเนาะโอ้อ้อยเขาสวยน่าตัดเนี่ยเป็นอย่างงี้แต่ที่สำคัญถ้าเรามองมุมบวกการลอกกาบอ้อยเราค่อยๆทำนะค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปนะบางคนบอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะถูกต้องครับ
<chuckles> ใช่ครับ ครับ ครับ
พี่น้องครับผมถามว่าปุ๋ยอินทรีย์ในท้องตลาดตันละเท่าไหร่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ในท้องตลาดที่ คุณภาพกลางๆนะเอาแค่กลางๆก็ขี้หมูขี้หมาก็ 7-8 พันละ
ครับ
1 ตันก็คือ1,000 โล 7-8 พันบาทถามว่าวันนี้เราจ้างคนงานวันละ300มาช่วยลอกกาบอ้อย เนาะ300นะไร่นึงนะไร่นึงรู้ไหมครับอย่างเงี้ยได้กี่ตันครับได้2 ตัน3 ตันนะ
ครับ
ถ้าตันละ 7-8 พันก็ไร่นึงเราเอาปุ๋ยมาเข้าไร่เราเนี่ย ปีนึง 20,000 30,000น่ะ
ครับ
กับเราเสียคนงานน่ะ
ค่าแรงคนงานได้
ค่าแรงคนงานเราได้ปุ๋ยฟรีเราได้ปุ๋ยฟรีเราได้ยาคุมหญ้าฟรีเราไม่ต้องไปซื้อยาฆ่าหญ้าไม่ต้องซื้อยาคุมหญ้ามาฉีดในไร่อ้อยของเราแต่ว่าเราได้ ปุ๋ยด้วยได้ยาคุมหญ้าด้วยได้ระบบความชุ่มชื้นด้วยและที่สำคัญครับโรคและแมลงเห็นไหม
ครับ
มันก็เบาบางลงไป และที่สำคัญผลผลิตเราก็เพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะ
ครับ
ถ้าเรามองไปด้านบวกอีกอย่างปุ๊บเราได้ออกกำลังกายนะเหงื่อเราได้ไหลทุกวันและเราเห็นมุ้งอ้อยเรามีความสุขเนี่ยเห็นไหมเห็นผลงานไหม
ใช่ ครับ
ก็ทำให้ใจเราฟูใจเราชุ่มชื้นนะเป็นการฮิวใจได้อีกนะนี่คือข้อดีข้อเสียคือขี้เกียจคนขี้เกียจนะพี่น้องนะ
ใช่ครับ <chuckles>
ยังไงก็มองว่าไม่คุ้มแต่ถ้าเรามองระยะยาวนะครับมันจะคุ้มยังไงก็คุ้ม
ใช่ ครับ
ดังนั้นหลักการของผมคือทำน้อยได้มากนะถ้าเราทำน้อยได้มากนะครับพี่น้องเป็นไงและที่สำคัญนะครับเราว่างละ6 เดือนแล้วเราไม่มีอะไรทำแล้ว
ใช่ครับ
เรามาเพิ่มผลผลิตให้กับในไร่ของเราเนี่ยเรามาปูพื้นฐานของเราอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือ ไร่เราทำงานเป็นชาวไร่อ้อย เราก็ควรจะอยู่ไร่อ้อย
ใช่ครับ
เราเป็นชาวไร่อ้อยแต่อยู่แต่ใต้ถุนบ้าน
<chuckles>
อันนี้ไม่จะเรียกว่าอะไรเป็นชาวบ้าน
ใช่
ค่ะเดี๋ยวรบกวนผู้การให้อัปเดตให้พี่น้องดูนะคะนี้คืออ้อยอะไรคะผู้การในแปลงวิจัย
อันนี้เป็นอ้อยพันธุ์รวมครับเป็นพันธุ์ขอนแก่น3มั่งหลายพันธุ์ผมเอามารวม
เป็นพันธุ์รวมเลยนะคะ
เป็นพันธุ์รวมนะระยะปลูกก็คือ30 เซนเนาะ30 เซนมันถี่เกิน
ครับ
อันนี้เราแยกเป็น2ตาใส่เม็ดนึงแล้วก็นั้น50 เซนนะ นู่นเป็น50 เซน50 ยังถี่เลย
ครับ
นะ
เดี๋ยวขอดูด้านหน้านิดนึงค่ะให้พี่น้องเห็นด้านหน้า
นี่ แล้วให้พี่ต้องดูเลย
อันนี้คือเป็นแปลงโครงการเถ้าแก่น้อยนี่สามารถชมไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะ
ได้ใช่
ว่าลอกกาบออกมาแล้วสวยงามขนาดไหน
สวยครับพี่น้องสวยแล้วก็เราสามารถควบคุมเรื่องของโรคแมลงแล้วก็ประกอบกับเราสามารถได้ปุ๋ยอินทรีย์ฟรีนะครับนะทุกอย่างมันต้องแลกว่าพี่น้องจะเอาแรงงานไปแลก กับผลผลิตหรือเปล่านะหรือว่าเราจะปล่อยให้ทรุดกับโทรม หรือว่าเราจะค่อยๆทำเนาะ ให้คิดเสมอว่าเราคือ ชาวไร่อ้อย
ครับ
นะวันนี้เราเป็นชาวไร่อ้อยเรามีอาชีพปลูกอ้อยแล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหน เราควรจะอยู่ในไร่อ้อย
ใช่ครับ
หรือว่าเราอยู่ที่ไหน ดังนั้น การกระทำของเรามันคือตัวชี้วัดว่าเราจะสำเร็จหรือว่าเราจะล้มเหลวในอนาคต ในอนาคตวันนี้ตอนนี้ผมอยู่ในไร่อ้อยของผม และวันนี้ได้6 เดือน 10 วันสภาพอ้อยของผมเป็นอย่างนี้ นะดังนั้นไม่ต้องให้หมอดูที่เก่งกาจแค่ไหนครับมาวิเคราะห์เลยครับยังไงครับผม มีอ้อยเข้าโรงงานอย่างแน่นอน นะถ้าอ้อยของผม6 เดือนสภาพนี้พี่น้องว่าผมจะเป็นเถ้าแก่ไร่อ้อยได้ไหมนี่อยู่ที่พี่น้องละนะแต่ถ้า6 เดือนนะครับผมยังนั่งบ่นอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน นะ รอให้คนอื่นมาช่วย พี่น้องก็ไปคิดเอาครับว่า วันนี้ พี่น้องจะเป็นยังไง
อันนี้ความใหญ่เขาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ38มิลก็คือ1 เม็ด 1 กิโล นะเมื่อกี้ถั่วเฉลี่ยก็คือตอนนี้ถั่วเฉลี่ยของผมนะครับถั่วเฉลี่ยของผม2 เมตรนะถั่วเฉลี่ย2 เมตรลำเนี่ยทั้งหมดเลยถั่วเฉลี่ยนะฮะลำเล็กลำใหญ่คือ2 กิโลต่อลำนะนี่คือถั่วเฉลี่ยละนะถั่วเฉลี่ยต่อลำและ1 ไร่นะ1 ไร่ผม อยู่ที่10,000นะ10,000 ลำ
ครับ
นะ10,000 ลำวันนี้ผมได้ละ20 ตันต่อไร่
ใช่
นะสภาพอ้อยอย่างนี้ผมได้ละ20 ตันต่อไร่นะแต่ผมยังมีเวลาอีก6 เดือน
ใช่ครับ
นะอีก5 เดือน20 วัน
นิดๆค่ะ
ผมมีเวลาอีก5 เดือน20 วันผมเชื่อว่า ผมน่าจะได้เพิ่มอีก10 ตันนะ นั่นคือเป้าหมายของผมคือ30 ตันต่อไร่นี่คือการทำงานยังมีขั้นตอนการทำงานยังมีระบบแบบแผนที่ชัดเจนและแน่นอนผมวิจารณ์มัน
พี่น้องต้องการปรึกษาผู้จัดการมัน
ก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้ครับ 081-9725012 ผมพร้อมยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกอ้อยนะให้พี่น้องนะฮะ อย่างมั่นคงครับนี่คือระบบเท่าแก่น้อยในไร่อ้อย
ค่ะ อันนี้เราก็อัปเดตนะคะ เรามาอัปเดตแล้วผู้การก็ให้ดูเลยว่าเกษตรเอกถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะ
เยอะมากคือเยอะมาก
การลอกกาบ สรุปแล้วมันคือข้อดีนะ
ข้อเสียอย่างเดียว คือขี้เกียจ
ผู้การขอยืนเทียบเกษตรเอกขอยืนเทียบกับลำอ้อยได้หน่อยนะคะ ด้านหน้าเลย มาทางนี้นะคะ เขาสูงประมาณนี้แล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย
ขนาดได้ล่มนะ
แต่นี่ตรงนี้ร่มนะพี่น้องนะนี่คือร่มไม้นะร่มไม้พยุง
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะต้นไม้นะ
นะร่มไม้ แต่ข้างในไม่ร่มเลย
ครับ
ไม่ธรรมดา และที่เห็นนี้คือผมให้คะแนนแค่55 คะแนนจาก100 คะแนนเพราะว่า ถ้าดูประวัติของแปลงนี้แล้วคือทำผิดพลาดคือกบเร็วไปนิดนึง
ครับ
มันทำให้รัดแล้วก็ดินมันเป็นเนียนเหนียวแล้วก็ มันผิดจังหวะนะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างคือความรู้เท่านั้นเราอยากจะรู้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เป็นยังไงเราทำเลยนะเราทำเราก็ได้ข้อมูลที่ชัดเจนชั่วโมงนี้ เราไม่ธรรมดาแน่นอน100 ข้อนะครับ100 คะแนนผมให้แค่55
ค่ะ
คะแนนเองนะ
ผู้การความสูงเขาอยู่ที่เท่าไหร่คะตอนนี้
อยู่ที่ประมาณ2 เมตรนะโหเฉลี่ยที่ประมาณ2 เมตรผมให้แค่2 เมตรพอนะแต่อันนี้มัน2 เมตรกว่านะ
โอ้อยู่ในร่มนะพี่น้อง
2 เมตรกว่าอ่ะลองดูดิลองดูดิ
สลับนะ อันนี้นะ
พี่น้องถามพันธุ์อะไรอ่ะ
ไอ
เป็น
อันนี้เป็นพันรวมพี่น้องพันรวม
พันรวมค่ะมีทั้งขอนแก่น3มีรวมกัน
นะ มีสอนแก่นสามมีสุพรรณมีหลากหลายพี่น้อง
หางปลาทู
มันเท่าไหร่
2 เมตร
2 เมตรใช่ไหม
ครับ2 เมตร
ผมให้ถั่วเฉลี่ย2 เมตรเลย
ครับ
นั่นหมายว่า2 เมตรเนี่ยผมให้2 โล เนี่ย ชั่วโมงเนี้ย20 ตันต่อไร่
โอเคค่ะ
นะ แต่ผมยังมีเวลาอีก5 เดือน20 วัน
ค่ะ
ครับ
นะ5 เดือน20 วันผมขออีก10 ตัน
ก็หาก
นั่นคือ30 ตันต่อไร่ชิวๆ
พี่น้องมีข้อคำถามข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ในใต้คอมเมนต์นี้ในคลิปนี้ได้เลยนะ
กำลังโต
ครับ
คะ
แล้วก็ให้หลักการพี่น้องคือหลักการของผมทำน้อยได้มาก นะ มีความรู้มากกว่าความอยากรับรองสำเร็จแน่นอน แต่ส่วนใหญ่คนที่มีความล้มเหลวในชีวิตและทรัพย์สินวันนี้คือ มีความอยากมากกว่าความรู้ และต้องการเร็วๆเดี๋ยวนี้ ความสำเร็จไม่มีเร็วไม่มีเดี๋ยวนี้ แต่ความสำเร็จเริ่มต้นจากวันนี้ครับพี่น้องโดยการศึกษาเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง นี่คือหัวใจพื้นฐานของความสำเร็จครับพี่น้อง ระบบผู้จัดการมันสู้ไปด้วยกันครับผม แล้วเจอกัน โอเค รู้เรื่อง